สวัสดีสมาชิกผู้ติดตามช่องคู่รัก ยูทูบ Freedom ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับพ่ออุ้มนะครับ ซึ่งเป็นสามีของคุณแม่วาดนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะอ้าวตอนนี้นะครับแม้ว่าเบื้องหน้าจะหายหน้าหายตาไปเนื่องจากนะภาระหน้าที่การงานเอาคุณแม่ยายมาดูแลที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็เปิดร้านขายลูกชิ้นทอด ร้านมีวาสนาลูกชิ้นทอดด้วยเล็กๆนะครับ ตอนนี้เปิดมาตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์วันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์แล้วก็ ขายเรื่อยๆนะครับ มีวันได้วันไม่ได้แต่ก็สู้ๆนะครับ แต่ว่าในเบื้องหลังนะครับ ก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนหลายๆคนนะครับ ทักเข้ามาสอบถามหรือว่ามาหาที่ที่ห้องเช่าห้องนี้บ้างนะครับ ให้ แก้ไขให้ กรอกข้อมูลเกี่ยวข้องกับการ ผูกบัญชีนะครับ เกี่ยวกับ แอดเซนส์ บ้างอะไรบ้างนะครับ เนื่องจาก หลายท่านตอนนี้ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์รุ่นเก่าๆที่ทำมา สองสาม ปีเนี่ยนะครับ ก็เริ่มที่จะเปิดช่องที่สองกัน หลังจากช่องแรกผ่านก็มีไฟ โอ้โห โหมกระหน่ำเข้ามาในจิตใจของตัวเอง ฉันอยากจะทำช่องสองช่องสามอยากจะแยกเป็นเรื่องๆไว้ ไอ้เรื่องนี้เรื่องข่าวเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเพลง เอาก็ว่ากันไปสนุกสนานเฮฮาตามแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน แต่พอไอ้ช่องที่สองมันผ่านแล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดปัญหาขึ้นมาว่า เอ๊ะ YouTube เขามีกฎนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่ง แอดเซนส์ เท่านั้น บัญชี แอดเซนส์ คนหนึ่งจะมีได้แค่บัญชีเดียวนะครับ ท่านไม่สามารถที่จะไปเปิด สอง สาม สี่ ห้า ได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปเปิดท่านจะโดนปิด ท่านจะโดนปิดไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ดีไม่ดีไม่ไม่แน่ใจว่า จะถึงขั้นรุนแรงต้องปิดช่องเลยหรือเปล่า แต่เท่าที่เคยฟังมาน่าจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ก็ท่านก็เท่ากับว่า ท่านจะต้องเหนื่อยฟรี อ่าผมไม่แน่ใจว่าคนที่ไปผูกบัญชี แอดเซนส์ ซ้ำซ้อนเนี่ยจะแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจแต่ก่อนที่ท่านจะไป ผูกเอ่อตอนก่อนที่ท่านจะไปสร้างบัญชี แอดเซนส์ ขึ้นมาซ้ำซ้อนเนี่ยท่านจะต้องฟังคลิปนี้ ท่านจะต้องฟังคลิปนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ ผ่านช่องแรกแล้ว อันนี้ไม่มีปัญหา แต่พอทำช่องสองแล้วช่องสองผ่าน ทำช่องสามช่องสามผ่าน แล้วท่านจะไปผูก แล้วท่านจะไปเปิดบัญชี แอดเซนส์ ใหม่เนี่ย อันนี้ต้องระวังให้จงหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่ผมจะเอามาคุยกับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ทั้งหลายเนี่ยก็คือ ผ่านกฎแล้วมีรายได้ แต่ยังไม่ได้รับ PIN แล้วถ้าไม่ได้รับ PIN จะทำยังไงต่อนะครับ รวมถึงรายได้ที่สะสมเอาไว้นะครับ บางคนนี่รอ PIN นาน รายได้ที่สะสมเอาไว้จะหายหรือเปล่า แล้วบางคนเนี่ยก็ไม่รู้วิธีการแก้ไขว่า เอ๊ะ PIN ไม่ได้จะทำยังไง กดขอใหม่อยู่นั่น ขอแล้วก็แล้วอีกผ่านไปเป็นปีโฆษณาถูกปิดเงินถูกสะสมเอาไว้ <coughs> ขออภัยครับ บางคนนะที่เคย ทักมาหาผมหลังไมค์ มีเงินสะสมอยู่ประมาณ สามสี่พันเหรียญนะครับ อ่า สามสี่พันเหรียญอ่ะ ท่านผู้ชมก็ลองคูณดูดิ เอาสี่พัน สี่พันเหรียญคูณสามสิบดิ แสนสองอะครับ เงินมีอยู่ในนั้นเป็น เป็น เป็นแสนสองใช่ไหม คูณแค่สามสิบ สี่ สามสิบสอง อ่า ตีไปหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบบาท เห็นไหมครับ แล้วจะทำยังไงครับ เงินมันเยอะๆอย่างเงี้ย เงินจะหายไหม อ่า บางคนอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ก็หลายร้อยเหรียญ ก็ตกใจว่าเอ๊ะเงินจะหายไหม พินก็ไม่ได้สักที เดี๋ยวมาคุยกันวิธีแก้ไขนะครับ รวมถึงท่านทำหลายช่อง จะรับเงินยังไงนะครับ จะรับเงินยังไง แล้วต้องรอพินกรอกไหม ไอ้ช่องสองช่องสามเนี่ย ต้องรอพินกรอกอีกหรือเปล่านะครับ รวมถึงจะพูดถึงเรื่องภาษีทิ้งท้ายด้วยนะครับ อ้าว ไปเริ่มกันแรก เมื่อทำช่อง YouTube ผ่านกฎแล้วมีรายได้แล้ว หมายถึงว่าผ่านกฎก็คือ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ขออนุมัติกับ YouTube YouTube อนุมัติลุ่มมานะครับ มีตัวสีเขียวขึ้นมาข้อที่สอง อนุมัติแล้วนะครับ เป็น YouTube Partner เป็น Creator สมบูรณ์แบบ มีโฆษณาเข้าจากทาง YouTube แล้วท่านก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อท่านสะสมเหรียญครบ สิบ เหรียญ สะสมเหรียญครบ สิบ เหรียญเมื่อไหร่ เมื่อนั้น YouTube จะเริ่มสร้างรหัส PIN ให้ท่านนะครับ ซึ่งรหัส PIN นี้เนี่ย YouTube จะแจ้งในบัญชี Google แอดเซนส์ นะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ แอดเซนส์ ของเรา แล้วจะมีข้อความไม่ใช่เมลนะครับ จะมีข้อความขึ้นที่หน้า แอดเซนส์ หน้าแรกว่าทาง YouTube เนี่ยสร้าง PIN ให้ท่านแล้วนะครับ และจะส่งให้ท่านตามที่อยู่ที่ท่านระบุเอาไว้ใน แอดเซนส์ น่ะภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ ซึ่งก็ให้เรารอครับรหัส PIN เนี่ยมันจะมาเป็นกระดาษแบบนี้นะ กระดาษพับครึ่งเอ่อเป็นกระดาษพับครึ่งเราก็จะมีรอยรอยประนะครับ เราให้เราฉีก ก็จะเป็นกระดาษประมาณนี้กระดาษประมาณ เอ ห้า นะครับ ก็จะมีรหัสเลขอยู่ สมัยผมเนี่ยส่งมาจากสำนักงานที่มาเลเซียนะครับ สมัยผมเนี่ยส่งมาจากสำนักงานที่มาเลเซียปี หกสอง ผมได้รับตอนปี หกสอง แต่ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าส่งมาจากไหน เพราะว่ามันเป็นสาขาย่อยสำนักงานย่อยของมาเลเซีย ไม่ได้ส่งมาจากไทยนะ ส่งมาจากประเทศมาเลเซีย เพราะนั้นโอกาสที่จะตกหล่นหายค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเวลาท่านไปกรอกชื่อที่อยู่นามสกุลอะไรอ่าชื่อนามสกุลที่อยู่ของท่านใน แอดเซนส์ เพื่อให้ YouTube ส่งรหัส PIN มาให้เนี่ย ผมแนะนำว่าชื่อกับนามสกุลน่ะขอให้ระบุเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษไม่ต้องสะกดเองครับ ท่านหยิบบัตรประชาชนมาดูนะ ในบัตรประชาชนของเราเนี่ยจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ให้ท่านกรอกเป็นภาษาอังกฤษลงไป ส่วนที่อยู่ก็ให้กรอกที่อยู่ปัจจุบันที่ท่านอยู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ จะเป็นที่อยู่ภาษาไทยก็ได้ หรือที่สู่ที่อยู่ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ชื่อนามสกุลผมแนะนำว่าให้เป็นภาษาอังกฤษ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไปรษณีย์ที่มาเลเซียหรือที่สาขาที่ส่งมาต้นทาง ทำหล่นหายหรือไปรษณีย์ไทยทำหล่นหายเพราะมันเป็นกระดาษอย่างที่ผมบอกแค่ เอ ห้า ไปเหน็บไปสอดไว้ตามรูรั้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้สังเกตถ้าเราไม่ได้กลับบ้านลมพัดหรือใครหยิบจับไปเราก็ไม่ทราบ นะครับอันนี้คือข้อแนะนำเบื้องต้นเรื่องของการกรอกชื่อที่อยู่เพื่อรับรหัส PIN แล้ว PIN เนี่ยนะครับถ้ารวมกับที่ YouTube สร้างให้ เราจะกดขอได้เนี่ยสามครั้ง นะครับถ้านับเป็นเดือนก็คือสี่เดือน สองถึงสี่ สัปดาห์สี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือน ครั้งแรกเราไม่ต้องกด เรามีหน้าที่ลงคลิปแล้วสะสมให้ได้อย่างน้อยสิบเหรียญขึ้นไปสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป นะครับนี่ในกรณีที่เราติ๊กสกุลเงินว่าเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับครบสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป YouTube ก็จะสร้าง PIN ให้เราอันนี้เราไม่ต้องกดแต่พอผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนหรือสี่สัปดาห์ เรายังไม่ได้ ก็ให้เราเข้าไปที่ แอดเซนส์ นะครับแล้วก็ไปกดที่คำว่ายืนยันหรือมันจะมีเมนูนะถ้าไม่มีถ้ามันไม่มีปุ่มขึ้นมาให้กดคำว่ายืนยัน ยืนยัน PIN อ่ะแต่เรา PIN ยังไม่ได้นะกดไปที่ยืนยัน PIN เดี๋ยวมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่าให้เรากดขอ PIN ใหม่ ซึ่งไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องหมั่นสังเกตเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปี YouTube เขามีการอัปเดต ที่ผมพูดคือข้อมูลเดิมที่ผมเคยเจอมาเพราะฉะนั้นเมื่อท่านกดยืนยันเข้าไปทั้งที่เราไม่ได้รหัส นะครับ YouTube เขาก็จะบอกว่า กดขอรหัส PIN ใหม่ คือถ้าเราได้รับ PIN เราก็กรอกแต่ถ้าเรายังไม่ได้รับ PIN เราก็กดขอใหม่ เมื่อกดขอใหม่ระยะเวลาการรอก็คือสี่สัปดาห์เหมือนกันครับ ท่านก็ต้องนับไปอีกหนึ่งเดือนหรือสี่สัปดาห์ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้อีก ท่านก็เข้ามาที่เดิมที่ แอดเซนส์ เข้ามาตรงที่นี้ตรงที่เราจะกรอกรหัส PIN เนี่ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับ นะครับซึ่งข้อกำหนดของ YouTube คือเราจะกดขอได้เขาใช้คำว่ากดขอได้ไม่เกินสี่ครั้งอ่าสี่ครั้ง แต่จริงๆแล้วครั้งแรกเราไม่ได้กดคือ YouTube สร้างให้เมื่อเราครบสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐครั้งที่ ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่รวมแล้วสี่เดือน ถ้ารหัส PIN ยังไม่ได้ แล้วท่านแก้ไขไม่ทัน ซึ่งผมจะพูดต่อไปถ้าท่านแก้ไขไม่ทันโฆษณาในช่องของท่านจะถูก ปิดลง ช่องไม่ปิดนะครับแค่หยุด โฆษณาจะถูกหยุดแล้วรายได้ของท่านก็จะถูกสต็อปเอาไว้ เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเรื่องของรายได้จะหายไหม นะครับแล้ววิธีแก้ไขเมื่อครบสี่เดือนปุ๊บท่านต้องท่านต้องหมั่นสังเกตนะครับจะลืมไม่ได้นะครับ พอสามสัปดาห์ท่านก็ต้องหมั่นเข้าไปดูแล้วบางครั้งอาจจะไม่ต้องรอถึงสี่สัปดาห์ก็ได้อาจจะรอแค่สามสัปดาห์กดเข้าไปดูแล้วเดี๋ยว YouTube เขาก็จะบอกถ้ามีขึ้นว่าให้กดขอใหม่กดขอเลย นะครับไม่ต้องรอสี่สัปดาห์นะอ่าให้หมั่นเข้าไปดูสัปดาห์ที่สามก็เข้าไปดูสัปดาห์ที่สี่ก็เข้าไปดูทุกวันก็ได้ ถ้ามันมีเมนูคำว่า ให้กดขอ PIN ใหม่ก็กดขอเลย อ่าแบบนี้เมื่อครบสี่เดือนแล้วถ้ายังไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปคือไม่ต้องรอแล้วครับ เพราะมันจะไม่สามารถกดขอ PIN ใหม่ได้วิธีแก้ไขผมเคยทำคลิป แนะนำไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้ที่ คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชนของเราครับ นี่คือวิธีแก้ไขได้รับเงินเหมือนกัน ช่องนี้คู่รัก YouTube Freedom ก็ไม่ได้รับ PIN นะครับ รอมา สี่ ห้า เดือนไม่ได้รับ PIN สุดท้ายก็ใช้วิธีการยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชน ซึ่งคลิปนั้นผมทำเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านให้กับท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวไม่ได้รับ PIN ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เพราะท้ายที่สุดแล้วเลขบัตรประชาชนเราก็ยืนยันตัวตนได้ รับเงินได้จาก YouTube เช่นเดียวกัน เคลียร์นะครับ หายข้อสงสัยเรื่อง PIN นะ ไม่ต้องไปซีเรียส บางคน โอ้โห ถึงขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนอื่นเขาโชว์ PIN ฉันอยากจะโชว์บ้าง ไม่จำเป็นครับ ทำ YouTube เพื่ออะไรรู้ใจตัวเอง ทำ YouTube ไม่ใช่เพื่อโชว์คนอื่น ความภาคภูมิใจของเราคือความยั่งยืนของช่อง ไม่ใช่เรื่องบริบทอื่นๆใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถามว่าแล้วถ้าบางคนพลาดนะครับ บางคนพลาดรอนานเกิน ไม่ได้เข้ามาสังเกตที่ แอดเซนส์ จนทำให้โฆษณาถูกปิดลงทำอย่างไร คำตอบต่อไป คำแนะนำต่อไปไม่ใช่คำตอบ คำแนะนำต่อไปก็คือ เพื่อนๆก็จะต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าเงินที่เราสะสมไว้จากค่าโฆษณาไม่ว่าจะกี่เหรียญก็ตาม กี่ร้อยกี่พันกี่สิบเหรียญกี่หมื่นเหรียญก็ตาม YouTube เขาไม่เอาไปไหนครับ เรามีเวลาแก้ไข มันมีช่องทางแก้ไข ถ้าเรายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนไม่เป็น มันมีมันมีช่องทางแก้ไขที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของ YouTube ครับ เพราะนั้นบางคนพี่ๆรุ่นเก่าๆ บางคนเนี่ยรอเป็นปีครับ รอเป็นปีกว่าจะเอาเงินจาก YouTube ออกมาได้ เงินเขาก็สะสมอยู่ดังนั้นแหละครับ ถ้าเราแก้ไขได้เมื่อไหร่นะครับ แก้ไขได้เมื่อไหร่ เงินเหล่านั้นก็จะเข้าบัญชีที่เราเอ่อใส่เข้าไปใน แอดเซนส์ ทันที คือเราจะให้เขาโอนเข้าบัญชีไหน เขาก็จะตัดยอดเข้าทันที ต่อเมื่อเราแก้ไขเรื่องของการกรอกรหัส PIN หรือการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับ เงินที่ค้างเอาไว้เนี่ยจะเข้ามาทีเดียวเลย เข้ามาทั้งหมดเลย สะสมไว้เท่าไหร่เข้ามาหมดเลย ระยะเวลาเมื่อไหร่คำตอบก็คือเมื่อเรายืนยันตัวตนเสร็จครับ ไม่ว่าจะยืนยันตัวตนด้วยรหัส PIN หรือยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนก็ตามนะครับ อ่ะ นี่คือคำแนะนำของผมว่าเงินที่สะสมเอาไว้ในบัญชี แอดเซนส์ ของเราไม่หายไปไหนแน่นอน ไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปี อยู่ที่เราจะแก้ไขมันได้สำเร็จลุล่วงเร็วหรือช้าเท่านั้นเองนะครับ อ้าว ต่อไปครับ อีกเรื่องหนึ่งแถม หลังจากที่เรายืนยันตัวตน พอเราไม่ได้รับ PIN ใช่ไหมครับ แล้วเรายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเนี่ย ผม ช่องนี้ก็ดีหรือช่องอื่นที่ถามผมเข้ามาหลังไมค์ก็ดีนะครับหลังจากที่ผมแนะนำแล้วทำตามขั้นตอนถูกต้องแล้ว โฆษณากลับมาไม่ถึงวันครับสมมติท่านทำเสร็จตอนนี้ผมนั่งบันทึกคลิปอยู่ประมาณบ่ายสองโมงเนี่ย นะครับพอท่านทำข้อขั้นตอนเสร็จปุ๊บประมาณไม่เกินบ่ายสามโมงโฆษณาก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม นะครับขอแค่เรายืนยันตัวตนได้ถูกต้องตามที่ YouTube เขาต้องการเพราะ มันก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของช่องเราด้วย นะครับอ้าวต่อไปครับ สุดท้ายเลยอันนี้แหละปัญหาที่ผม ได้รับการสอบถามเข้ามาหลังไมค์เยอะแยะตะแปะตำปึง <laughs> บางท่านอย่างพี่สมยศนะพี่สมยศสิริโสมนะรุ่นพี่รุ่นเก่าแก่เลยนะครับก็มาหาผมถึงที่ที่ห้องเช่านี่เลยก็ทำให้นะครับก็คือ พอเปิดช่องที่สองช่องที่สามแล้วมีรายได้แล้วผ่านโฆษณาผ่านกฎมีโฆษณาเข้าแล้วนะครับจะทำอย่างไร จะต้องเปิด แอดเซนส์ ใหม่ไหมคำตอบคือไม่ต้องเปิด แอดเซนส์ ใหม่ครับหน้าที่เดียวของท่านคือ พอช่องที่สองของท่านผ่านปุ๊บ นะครับในที่นี้ไม่ว่าท่านจะใช้เมลเดียวกันกับช่องหลักหรือคนละเมลก็ตาม ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับหนึ่งเมลสามารถเปิดช่องได้ผมจำไม่ได้แล้วน่าจะห้าร้อยช่องมั้ง หนึ่งเมลหนึ่ง Gmail เนี่ยน่าจะเปิดช่อง YouTube ได้ห้าร้อยช่องถ้าผมจำผิดขออภัย นะครับแต่ไม่ต้องไปพูดถึงห้าร้อยช่องหรอกเอาแค่ว่า ช่องที่สองหรือช่องที่สามเนี่ย ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นเมลเดียวกันหรือคนละเมลก็ตามท้ายที่สุดแล้วท่านไม่สามารถไปเปิด แอดเซนส์ ซ้ำได้เด็ดขาดเมื่อท่านเปิดซ้ำไอ้ช่องใหม่ของท่านจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ดีไม่ดีอาจจะไปกระทบช่องหลักด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับยูทูบเบอร์มือใหม่หรือคนเก่าที่อยากจะเปิดช่องที่สองช่องที่สามต้องระมัดระวังให้จงหนัก แล้วทำยังไงนะครับ ขั้นตอนที่สองหลังจากเราผ่านกฎ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงขั้นตอนที่สอง กดเข้าไปแล้ว YouTube ก็จะถามว่าคุณมีบัญชี แอดเซนส์ แล้วใช่หรือไม่ นั่นแหละครับก็ให้เราตอบว่าใช่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ เด้งขึ้นมาในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เราอ่ะเขาก็จะเด้งเด้ง Gmail ช่องหลักมาให้เราเลือก พอเราตอบว่าใช่ปุ๊บมันก็จะเด้งมา Gmail หลักเราก็กดเลือกว่าโอเค กับช่องนี้ พอเสร็จ YouTube ก็จะถามว่า ยืนยันการ host เขาใช้คำว่า host ผมไม่แน่ใจภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรก็พูดง่ายๆคือยืนยันการเชื่อมต่อบัญชี นะครับเราก็กดยืนยันหรือกดตกลงไปก็แค่นั้นครับเสร็จสมบูรณ์แล้วก็รอการอนุมัติจบ แค่นี้ไม่ต้องไปสนใจ เมื่อเราผูก บัญชี แอดเซนส์ เรียบร้อยนะครับไม่ว่าท่านจะมีช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าก็ตามเมื่อเราเอามาผูกกับ แอดเซนส์ ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ คำตอบคือ ต้องรอ PIN ใหม่ไหม ไม่ต้องรอแล้วนะครับ PIN ก็เหมือนเลขบัตรประชาชนจะได้รับเพียงแค่ครั้งเดียว PIN เหมือนเลขบัตรประชาชนจะได้รับเพียงแค่ครั้งเดียว โอเคนะครับ เมื่อได้รับ อ่า เมื่อ เมื่อ เมื่อได้คำตอบแบบนี้แล้ว แล้วรายได้ล่ะ ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่ ที่เราเอามาผูก แอดเซนส์ กับช่องหลัก เราจะได้รับเงินอย่างไร คำตอบก็คือ ก็เหมือนกับท่านทำงานสองแรง ถ้าท่านมีสองช่องก็เหมือนท่านทำงานสองแรง ท่านมีสามช่องก็เหมือนกับท่านทำงานสามแรง ท่านมีสี่ช่องก็เหมือนท่านทำงานสี่แรง ความหมายก็คือว่า สมมติ สมมติท่านผู้ชมมีสามช่องแล้วกัน สมมติท่านผู้ชมมีสามช่อง ช่องหลัก ช่องหลักช่อง A นะครับ เดือนนี้ได้ ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ ช่อง B ได้ ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ นะครับ ช่อง A ได้ เจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ รวมแล้ว ห้าสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนี้นะครับ เมื่อครบหนึ่งเดือน เมื่อครบหนึ่งเดือนได้สามช่องนะ ห้าสิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญ รวมแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนี้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ้า แต่ละช่องมันไม่ถึงร้อยเหรียญเนี่ย อันนี้ ห้าสิบ อันนี้ ยี่สิบ อันนี้ เจ็ดสิบ เอ้า มันได้ไม่ถึงนี่ จะทำยังไง จะได้รับเงินเปล่า หรือต้องสะสมต่อ คำตอบคือไม่ต้องครับ เพราะเราไปผูกบัญชี แอดเซนส์ ไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ ห้าสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ มันก็จะรวมอยู่ในบัญชีเดียวคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ ก็จะตัดพรึบเข้าบัญชี แอดเซนส์ เลย แล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคาร เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของการผูกบัญชี แต่ถ้าท่านบอกว่าเอ่อท่านผูกบัญชีไม่เป็นท่านก็ไปเอาเอาสามีเอาลูกเอาหลานใช้เน็ตคนละสายใช้โทรศัพท์คนละเครื่องต่างคนต่างทำแล้วก็เปิดสร้างบัญชี แอดเซนส์ ใหม่ได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าท่านทำแบบนั้นท่านก็เท่ากับท่านทำงานแรงเดียว ถ้าท่านได้ไม่ครบหนึ่งร้อยเหรียญท่านก็ไม่สามารถที่จะได้รับเงินในเดือนนั้น แต่ถ้าท่านทำตามที่ผมบอกคือผูกบัญชีเข้า แอดเซนส์ เข้ากับช่องหลักเข้ากับบัญชี แอดเซนส์ หลักนะครับ ก็เท่ากับทำงานได้สองแรงสามแรง มันก็จะรวมกันเลย ได้ได้มากได้น้อยรวมกันตัดเข้าบัญชีทุกเดือนนะครับ แล้วพอเริ่มเดือนใหม่ ทุกช่องก็เริ่มยอดศูนย์ แล้วก็สะสมใหม่ แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า เคลียร์นะครับ ทิ้งท้ายเรื่องของการรับเงิน เอ่อ ไม่ใช่เรื่องของการคำนวณรายได้นะครับ ผมไม่ขอลงลึกรายละเอียด แต่ผมจะแนะนำในส่วนของกรอบเวลาของการตัดยอดรายได้ของเราก็คือในรอบหนึ่งเดือนนะครับ สมมติว่าท่านผู้ชมเพื่อนๆสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาแล้วผ่านกฎในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เริ่มมีโฆษณาเข้านะครับ ไม่ใช่นับวันที่ไปกดขออนุมัตินะ เริ่มโฆษณาเข้าเมื่อไหร่ YouTube อนุมัติเป็น YouTube Partner เมื่อไหร่ มีโฆษณาเข้าเมื่อไหร่ สมมุติมีโฆษณาเข้าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ให้ท่านให้เพื่อนๆนะครับ นับไปถึงวันที่วันสิ้นเดือน กุมภาพันธ์ปีนี้มี ยี่สิบแปด วันใช่ไหมครับ ก็นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี่คือช่วงที่เราจะสะสมรายได้ครับ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาไม่ต้องไปนับ เพราะว่ามันยังไม่ผ่าน เรามามีโฆษณาเข้าวันที่ สิบห้า กุมภาก็นับไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภานี่คือหนึ่งรอบ นี่คือหนึ่งรอบนะครับ แล้วทีนี้ YouTube เขาจะตัดยอดเงินเนี่ยเข้าบัญชี แอดเซนส์ แสดงยอดในบัญชี แอดเซนส์ ให้เราเนี่ย ผมขออนุญาตเป็นวันที่ สิบสอง นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นมันมีวันที่ สิบเอ็ด ด้วย แต่ไม่ลงลึกเลยเดี๋ยวเอาชัวร์ๆคือเข้าไปดูวันที่ สิบสอง วันที่ สิบสอง มีนาคม เราจะเห็นยอดเหรียญสะสมของเรานะครับ ในรอบเดือนกุมภาพันธ์ก็คือตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์มันจะไปแสดงยอดรวมในวันที่ สิบสอง มีนาคม ฟังดีๆนะครับ ยอดรายได้ที่เราสะสม สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภานะครับ ในกรณีตัวอย่างที่ผมยกมาจะไปแสดงยอดในบัญชี แอดเซนส์ ในวันที่ สิบสอง มีนาคม บางคนเข้าใจผิดคิดว่า อ๋อ บัญชี แอดเซนส์ มันไปสรุปในวันที่ สิบสอง มีนา เพราะนั้นมันก็จะต้องรวมจำนวนรายได้ของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่ YouTube จะตัดยอดเป็นเดือนเดือนไป เขาจะไม่ได้เอาเดือนนี้ไปรวมกับต้นเดือนนั้น ไม่ใช่นะครับ เมื่อเรามีรายได้เกิดขึ้นครั้งแรกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เราก็นับไปถึงแค่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ แล้ว สิบสาม วันเนี้ย สิบห้าถึงยี่สิบแปด เขาก็จะไปสรุปให้เราเนี่ยในช่วงประมาณวันที่ สิบสอง มีนาคม ส่วนในรอบของเดือนมีนาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เขาก็จะไปสรุปยอดใน แอดเซนส์ ให้เราเนี่ยวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ถ้าของเดือนกุมภามันครบร้อยเหรียญ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาก็จะมีเมลแจ้งเข้ามาว่าได้มีการชำระเงินแล้ว ก็ให้ตรวจสอบกับบัญชีธนาคารของท่านภายใน ห้า วันอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้รับเงินไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน แต่ถ้าของเดือนกุมภาสะสมแล้วยังไม่ครบร้อยเหรียญ ก็เอาไปรวมต่อของเดือนมีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นไป อย่างของช่องคู่รักเนี่ยนะครับ ได้รับเงินครั้งล่าสุดนู่นเดือนพฤษภาปีที่แล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบปีแล้วยังไม่ครบร้อยเหรียญก็สะสมไปเลยครับ เดือนละสองเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญแล้วแต่นะครับ อ่ะ นี่คือข้อแนะนำจากรุ่นพี่นะครับ ส่วนเรื่องของภาษีนะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่จะต้องทำเหมือนกัน อันดับแรกเลยก็คือกรอกภาษีกรอกแบบฟอร์มภาษีของสหรัฐอเมริกา ทุกคนได้เมลมาหมดแล้วก็ไปดำเนินการซะนะครับ แต่ก็ไม่ต้องใจร้อนรีบกรอกนะครับ ให้ท่านกรอกเมื่อท่านมีรายได้เกิดขึ้นเท่านั้น ค่อยไปกรอก ถ้ายังไม่ผ่านกฎก็ยังไม่ต้องไปทำนะครับ แล้วถ้าใครที่กรอก แบบภาษีเรียบร้อยถูกต้องหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยว YouTube ก็จะมีเมลแจ้งมาว่าให้เราเนี่ยติ๊กเลือกว่าเราจะรับเอกสารการหักภาษี เป็น แบบทางออนไลน์ หรือแบบทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือรับเป็นกระดาษ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเลือกแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพราะว่าถ้าเป็นกระดาษมันอาจจะหล่นหายได้นะครับ และเอกสารเหล่านี้เก็บมาไว้ทำไมครับ เรื่องภาษีเรื่องการหักภาษี ก็เผื่อไว้ในอนาคตว่าถ้าเกิดรายได้เราเกิดขึ้นจาก YouTube มาก เราก็จะต้องเอาตัวเนี้ย ไป ยื่นให้กับสรรพากรว่าเรามีการหักภาษีถูกต้อง นะครับอ่ะก็เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง แต่ว่าถ้าท่านฟังจบจะได้รับประโยชน์และสาระแบบเต็มๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนเก่าที่ทำช่องใหม่ เปิดช่องเพิ่ม หรือคนใหม่ที่กำลังใกล้จะผ่านกฎ ก็ต้องฟังเอาไว้ เผื่อมาถึงคิวตัวเองแล้วจะได้ไม่งงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ กดติดตามและเป็นสมาชิกช่องคู่รัก YouTube Freedom มีสาระอะไรสำคัญ เจอกับพ่ออุ้มแน่นอนครับ ที่ช่องนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ